อืม
แซ่บเด้แซ่บเด้
ครับผม สวัสดีครับวันนี้โอ
สวัสดีครับสวัสดี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
แขั
บ
กผู้มีหนวดครับแขกผู้มีหนวด <laughs> มาหาคุณนายแม่ครับสวัสดีครับนี่ผู้ใดเนาะครับนี่
ว่ากับเบิร์ดเท่านั้นแหละ โอ้ยก็เลย
ครับผมครับผม
เย่
เอานั่งก่อนนั่งก่อนครับเดี๋ยวกำลังไปเอาจานมาให้
ถามสอดลูกกูเลย
นี่มาแม่แม่เอาเลยกินเลยกินเลย
เย่
เอาไปไปไปเอาจานเอาช้อนมาไปเลย
ครับมันจะน้ำเป็นแซ่บ
เอาดูนั่งก่อนนั่งก่อนป้านั่งก่อนนี่โอ้ยแซ่บแซ่บ
เออ
มันเป็นแต่แซ่บไปแซ่บไปดีครับป้าเอา นั่ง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 
เอา
คือส่งเฝ้าสิไปทางไหนคือส่งเฝ้าเลย
น้ำฟังยังกระดอกเดีย
เออ
ยังว่าละบุญ
อืม
บอกลูกไฟที่ละแม่
เออ
มันหอดอยู่ดอกบ้าน
บ่แล่นหนีดอกบ่แล่นหนีดอก
เออ
เอาคนเลย
อืม
อืม โอ้ยจะทำแล้วเหรอเว้ย
อืม อ๋อ
เอา
เขาได้หมอกับพี่อยู่นะตักมาหมด
มี
เอาคนไปเอาข้าวอยู่หม้ออีก
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวครับสวัสดีครับป้า อันนี้ทีมงาน
อันอยากแกงเฮ็ดต้องส่งพริกมาตัวสีแกงอยากกินไหมเฮ็ดละโงกเฮ็ดตะไคร้ไหม
ให้ผมเรื่องผมได้ไหม ให้ผมเรื่องผมแม่
เออ
แม่ ให้ผมเรื่องผม
ไปดิ
กินก่อนกินก่อน
เนี่ย
อยู่ทางพุ่นตัวแห่งหลายเฮ็ดแต่ทางบ้านย่านจะก่อนฮะ
โอ้ชลบุรีสิมีไสเนาะ
เอาไปได้อยู่บ้านนั่นบ้านยังก่อน
ป้าหน่อยเอาข้าวมา
ปนหยังปนเห็ดหรือปนหยัง
บ่ อยู่ขอนแก่นหมด
ก็ห้องบ้านอย่างบ่แม่นบ้านกกอกบ้านอย่างก่อน
บ้านกกแค่
แล้วบ้านกกแค่ตัวเดียวครับพี่ทีมงานจากบ้านกกแค่ พี่ธานินพร้อมทีมงานนะครับมาจากไหนมื้อนี้มาจากไหนครับมื้อนี้ครับ
เออ ผมมาสองมือเลย
มาเฮ็ดหยังเป้าหมายมื้อนี้
มากินเหล้าซื้อนี่เหรอ
มาเล่นซื่อๆนี่บ่ โอ้ เรียกว่ามีธุระป้าปัง
บ่
มากินเล่นมาม่วนซื่อๆเออ
เออ
บอกตรงๆเลยใช่ไหม
เอา
แม่น
บอกว่ามากินเหล้า
กินฮอดหมู่กินฮอดแม่ก็มาหาตัว
ป้าพี่เข้าป้า
เอาเจ้าจานแล้ว
ชุดแม่
ไม่เอา
มันมีข้าวอยู่เลยมันอยู่ในหม้อพี่อยู่เลย
ฮะ
เอาเต็มหม้ออยู่
อืม
เออ เอากินข้าวไปเฮ้ย
อืมนั่ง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  เออกินมาเมื่อคืนจวดบ่นี่เข้าพรรษาเข้าพรรษา
บ่จวด เข้าพรรษา
เออโอ้การการ
จวดบ่ได้แล้วลิยาจะลิหัว
เออ
บ่แม่น
ไปนอนก็ไปนอนถึงวองไปนอน บ้านบักเอ็ดรีสอร์ท
โอ้
โซกันจนทอดเที่ยงแม่เอ้ย
อืม เอาวันนี้สิไปไสเดินทางลงชลบุรีบ่นี่
แม่นแม่น้
โอ
กลับขอนแก่นมั้งครับ
อืม
ไปแวะส่งก่อน
คนเห็นแต่คนปลาทู
เอาเศร้าใจ
แซ่บเว้ย
อืม
แบบนี้ เนี่ย กินกับหน่อไม้ต้ม
แม่น
ไปผัก
เอาตัวมา
นั่งก่อนนั่งก่อนเฝ้าไปใส่นั่งดู
บอกว่าต้องข้าวดอกกูดอก
เอานั่งกินข้าวไปอิ่มตะก่อนตั้งเมื่อ
เบิ่งหลานไผ่กูดอก
เอาคุณนายมากินข้าวคุณนายกินข้าวก่อนเนี่ย
บ่เซิร์ฟก็นั่งเด้อบัดนี้
มานั่งไหม
ว่าหาแต่เสื้อแต่ซื้อยากออกนาง
อืม
เอาครับ ผมยิ้มแล้ว
อิ่มแล้วบ่ครับปลา
อืม
เอา
มามาไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจ
นั่งเป็นโม่
แม่น
ครับครับครับ
ผม
คนละอย่างกับลาบกับก้อยเนาะอันนี้มัน
อืม
แนวกิน
อันนี้มันได้กินอาหาร
อาหารบ้าน
กินไปเรื่อยแม่นแม่น
กับเขามันเลี้ยวค่ะ
แม่เรากิน
แม่นแม่นแม่นครับ
แม่น
แล้วกินกล้วยมันบ่เลี้ยวค่ะดอก
แม่นแม่น
เอากินกับผักเยอะ
เอาเลยบ่เอาเขาบ่ครับปลาเอาเขาบ่นี่
นะ
บ่เอาเอา
นะผู้กองเอาบ่เขา
อืม
คือภาคราชการหลายรอบเด้อ
เออ
อืมอืม
เออ โอ้มา
อันนี้อยู่ขอนแก่นเด้อ
คือมีแต่เสื้องามแต่ว่าใส่เสื้องามแต่ว่าเอ้ยพุ่นน่ะ
แม่น เอาของแท้เนาะ
ของแท้เลย
เอาคือไปนั่งไกลแท้
เออ
นี่ผู้กองถือภาคราชการแล้ว
เอามาทำไมพูดอ่ะ
โอ้ยหนูอิ่มค่ะแม่
มานั่งมานั่ง
บ่
มามา
อย่าว่ากันเลยกินคำโป้งได้เลย
ว้าย
จ้า
นั่นแหละ มันสิแซ่บจวดเลยปลาอืม
แซ่บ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 
อันนี้ว่า
อืมอืม
มา
ตัว
ไอ้เลย
พ่อลูกฮะ
รถคือดับ
เมื่อวานมาพ่อลุงตู้
อืม
รถกระจกลงมันไผตี
ครับ
อ๋อ
ตัวแท้เราปะ
จำได้อยู่จำได้อยู่ครับนี่
เอานั่ง
ฮะ
จำได้อยู่ครับนี่
บ่ตัวแท้เราปะ
ไปครับโอ้รอรอรอครับผ่านผ่านผ่านอืม
นั่งเก้าอี้
อีแม่เราเห็นดูแล้ว
ทีมงานจากบ้านโกเค
ทานินทานินนี่มันไผเห็นดูแล้วจี
หน้าเก่า
เปิดไฟนะ
สิ้นเดือนสิ้นเดือนมาบ่สิ้นเดือนนะครับ
เออนั่งอยู่นั่นก็ได้
ฮะ
สิ้นเดือนมาบ่สิ้นเดือน
เปิดไฟเปิดแอร์
โอ้ยมา
เออจวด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 ครับ
บ่ต้องเปิดดอก
บ่มาไหนเนาะ
เปิดไฟเปิดแอร์นั่งอยู่
บ่ต้องเปิดบ่ต้อง
แม่น
เย็น
เปิดบ่ต้องเปิด
ทางข้างล่าง
นั่งข้างในเปิดไฟเปิดแอร์นั่น
พูดอ่ะเอ้าเอาควายแล้วสิแม่
กินแล้วไปเบิ่ง
อืม
พูดอ่ะโอ้
จะได้เบิ่ง
พูดโพ่โง่แต่งชอดชาติฟาดบึ้ม
นั่นโอ้ FC ของแท้ตัวนี้
ได้เสย
ขนาดผู้14ยังเว้าบ่ได้เด้
อืม
เออ
เอาคนก็ได้เขาเมาจากเราได้ไปเว้า
นั่นแหละอืมคันบ่เบิ่งก็
สโลแกน
อ่าสโลแกน
เออ
สโลแกนคุณนายแม่
อืม เดี๋ยวถามคุณหมออยู่น่ะ โคตรโพ่โง่แต่งชวดชาติฟาดบึ้ม
เอาคุณหมอมากินข้าวสิ
อืม
ไอ้คุณหมอเนี่ยนะแม่
อ๋อ
บ่
นั่งข้างในก็ได้ค่ะ
ตรวจดูตรวจดู
ไม่
ปรึกษาไว้เลยนะจะเป็นโรคอย่างเนี้ย
เปิดแอร์ให้มาเปิดแอร์ให้
นะ
โรคซักจางเนี้ยมาปรึกษากันเด้อ
เปิดแอร์เปิดแอร์
บ่มีเนาะคือไสวะ
เออเอา
บ่เด้บ่เด้ผู้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้
นั่นตี
โอ้
เอาอิ่มแล้ว
อันนี้ผู้ใหญ่บ้าน
นอน
อันนี้สิละดีแล้ว
แม่นครับ
ไม่ต้องไปเกรงใจไม่ต้องไป
อืม
แม่น
อะไรมากมาย
อืม
เออ
บ้าน
บอกลุงตู้ไปบ้านป่ามาไปปิ้งกับบ่บ้านเมื่อคืนนี่
อยู่ไสไปบ้านอยู่ไสตัวนี้
โอ้
อืม
หนองบ้านแพงนี่
บุ้ย ขนาดเขาหาอยู่เบิดมือยังบ่ได้ครับ <laughs> อืม
เอาก็ไปหาก็ยังพ่อแหลมไปยัง
อืม
ซื้อถังไปบริจาคคนละตัวสองตัว
เอ้าเป็นจังได๋ก็กับพ่อแหลมน่ะคือว่าเครียดๆหยังพ่อแหลมเราให้หยังเครียดหยังบ่
โอ้ยเว้ากันเมื่อคืนนี่เหรอ
ว่า
บ่ได้พายเบิ่งไป
อื
ก็ได้งอนเพิ่น
ม
ใจซื้อบังไฟให้แล้ว
อืม
สิไปไสก็หึไอ้หยังก็เอ้ย
เบิ่ง
นั่น
เจ้า
แล้วอื่นเจ้านั่น
ไว้ไอ้แหลมนั่นไปจุดบังไฟใส่ของมึง
มหาชนะ
อืมอืม
เราหามาผมตัวแล้วเราซื้อบังไฟให้แล้ว
ให้ข้าวไปแล้วมัน
ตัวอีนี้ตัวบอกว่า
อาการบ่ดี
ดีใจแล้วมีคนที่กลับจากเราเองมาหาเราแล้ว
โอ้
เดี๋ยวนี้โทรบอกไป
คนล็อกแล้ว
จ้างไป1,000บอก
ไม่ได้ไปนี่เป็นตาบา
มาหับเรา
โอ้
เขางอนแล้ว
ให้ค่าเดิน
อืมคือว่าอย่างเงี้ย
แล้วจะคุยกันตัว
ให้ค่าเดินทางอีก
อืม
ก็ได้ไปแล้วถ้าไป1,000ค่าเดินพันอีกเรื่องนี้ยากอีก
เออ
เมื่อไหร่เดี๋ยวเจ็บพูดก็เราหลาย
ตัวนั้นเอา
เอาอีกไหมล่ะคนไหนแม่เอาอีกไหมเอาไหมล่ะพอแล้วบ๊ายบายนะ
เต็มจานก็เราก็เต็มจาน
กินจนลืมเนาะ
อืม
เอาหมดจานไหม
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี่
เอาน้ำไปเอาน้ำให้คุณแม่หน่อย
อืมมาเด้อพี่น้องพวกเขาฝีมือแม่แซ่บดี
บ่ยกขวดก็ แค่ดีบ่ใส่แก้วดอกที่การล่าง
เออลาบก้อยซอยจุนี่
ต้องครับ
ว่าเลยต้องแบบนี้ไม่แซ่บ
เอามานั่งที่ไหน
คนงามญาติกล้องเลยคนงามเลยคุณหมอมาโซ่ตัวน้อยด้วยคุณหมอน่ะคุณหมอยังก่อนครับคุณหมอยังก่อนคุณหมอยังก่อน
หมอลิง
หมอลิงโอ้ยมันยังหมอลิง
หนูลิงหนูลิงหนูลิง
หนูลิงเหรอ
เป็นหนูลิงว่าเป็นหนูหิน
หนูลิง
แม่แล้วก็บอก
เสียงเนี่ยเพราะมันกันก็ไม่ที่นี่
บูเกอร์คือเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีกันนะครับพี่น้องเด้อจากที่ตาสวัสดีครับ
นิสัย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดไลค์กดแชร์ช่องของไม่ชอบกดเพลินนะครับพี่น้องครับ